ถามต่อไปนะครับหลวงตาเขาถามมาว่า หลวงตาคะจากเชียงใหม่นะครับคุณมารุโกะ จับภาพพระบางครั้งจับแล้วเปลี่ยนเป็นองค์นั้นองค์นี้ไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าอารมณ์ขณะนั้นชอบองค์ไหนจะดีหรือไม่คะแล้วควรจะจับองค์เดียวให้ชัดและถือเป็นการส่งจิตออกนอกหรือไม่ ปัญหานี้มาอีกแล้วครับหายไปนาน
จิตอยู่ที่พระ จิตไม่ไปไหน ก็อยู่ที่พระไงท่านจะเปลี่ยนไปองค์ไหนก็คือพระไง ท่านกระแสเดียวกันไง คนถามเข้าใจไหม ถ้าจิตเราอยู่ที่พระเนี่ย มันจะออกไปไหนอะจิตนะ คำว่าส่งจิตไปข้างนอกคือส่งปิดไปจิตไปตามโลกอะข้างนอกก็คือโลก ใช่ไหม ถ้าเรานึกถึงพระส่งจิตไปที่พระเนี่ย จิตเราก็ผูกพันกับพระ พระองค์นั้นท่านเป็นอะไรเราก็เป็นด้วยนะ